ก็กราบสวัสดีทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ใน map โครงกระดูกนั่นเองนะสำหรับใครที่เคยเล่นแบบนี้ ก็ต้องรู้นะว่า map นี้คือ map น่ากลัวมากอันนี้ผมขอรับ add ก่อนนะ เพราะว่า ผมอะสมัครรหัส ID Roblox ใหม่นะ เพราะว่า ถ้าผมไม่สมัครใหม่คือเฮ้ยคือผมกดรับไปตอนไหน อ๋อ มันอาจจะหมดแล้วเนาะกดรับไปแล้ว เออ ผมลืมนะลืมถึงด่านไหนเนี่ย ไปกันเลยวู้ทุกคนวู้ฮู้ลงน้ำไหมอือหือลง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  เกือบจะลงแล้วอ่ะ คือมันเหมือนลงเลยอ่ะ เหมือนลงไม่ใช่นะ เออพูดผิด ลง ลงไป ต้นไม้ ต้นไม้โอ้โหด่านแรกคือแบบ
Later.
อือหืออะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยทุกคน เมื่อกี้คือแสงแสบตามาก แสงคือผมกดสุดหรือเปล่า สุดเลย <laughs> สุดเลยนะทุกคน สุดเลย เมื่อกี้หน้าผมคือแบบ หน้าจอผมคือแบบอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวฟังเสียงมัน เสียงมันแบบ อือหือโอ้โห เราสามารถซื้อด่านอื่นได้ยัง ผมคิดว่าน่าจะซื้อยังไม่ได้นะ หรือว่าได้แล้ว โอ้ทีเดียว ทีเดียว คือแบบนี้ คือแบบ มาดูกันนะ เราซื้อได้ยัง ซื้อได้แล้วนะทุกคน เอาไปเลยด่านสองกัน เดี๋ยวเราไปลุยด่านสองกันนะว่าด่านสองจะเป็นยังไง
2,000 years later.
ไปกันเลยนะทุกคน อู้อย่างสูงเนี่ยคนไป ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว จอมันขาวอีกแล้วคือครั้งนี้ ลงน้ำไหม ลงนะทุกคน ครั้งนี้ลงน้ำวู้ลงน้ำสักทีเอานั้นก็ไหลลื่นไม่หยุดเลย <laughs> นะอะไรเนี่ย โอเคนะทุกคน ไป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 เฮ้ย เฮ้ย ต้นไม้ ไม่โดนนะทุกคน ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย
A few moments later.
อุตส่าห์รอคอยให้มัน <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมมาไปกินน้ำก่อน เจ็บคอ กินน้ำก่อน <coughs> ผมคิดว่าเรายังอาจจะซื้อด่านไม่ได้นะ อาชึบลงแบบนี้ตะแคงตัว อะไรน่ะ คือมันชอบจอสั่นนะทุกคน คือถ้าผมหันแบบเนี้ย ผมไม่ได้หันนะ คือมันจอสั่น อันนี้คือแบบเนี้ย โคตรแหลกเลยนะทุกคน เล่นแบบนี้ทีไรก็แหลกไปหมดเลย <coughs> ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงนะ ก็ซึ่งในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราซื้อได้ถึงไหนแล้ว หรือว่าเรายังซื้อไม่ได้ ใช้มุมมองนี่แหละ อุ้ยเวียนหัวมาก ผมไม่ใช้ละ ทุกคนอาจจะเวียนหัวนะ คนดูก็อาจจะเวียนหัวนะ โอเค ก็ซึ่งในวันนี้เรามาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวผมไปดูกันว่าผมซื้อด่าน3ได้ยัง ซื้อยังไม่ได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเล่นอีกตาหนึ่งกันเนาะ โอเค ก็ซึ่งในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อุตส่าห์รอคอยให้มัน <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมมาไปกินน้ำก่อน เจ็บคอ กินน้ำก่อน ผมคิดว่าเราอาจจะซื้อด่านไม่ได้นะ เอาชึบลงแบบนี้แข็งตัว อะไรนะคือมันชอบจอสั่นนะทุกคนคือถ้าผมหันแบบเนี้ย ผมไม่ได้หันนะคือมันจอสั่น อันนี้คือแบบเนี้ยโคตรแหลกเลยนะทุกคนเล่นแบบนี้ทีไรก็แหลกไปหมดเลย <coughs> ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึง นะก็ซึ่งในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราซื้อได้ถึงไหนแล้ว หรือว่าเรายังซื้อไม่ได้ ใช้มุมมองนี่แหละโอ้ยเวียนหัวมากไม่ใช่ละ ทุกคนอาจจะเวียนหัวนะคนดูก็อาจจะเวียนหัวนะโอเค ก็ซึ่งในวันนี้ เรามาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมไปดูกันว่าผมซื้อด่าน3ได้ยัง ซื้อยังไม่ได้นะทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกตาหนึ่งกันโอเค ก็ซึ่งในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ